จิตสิกขาก็คือสมาธินั่นเอง โดยมีสติควบคุมกำกับ นะ ในตนทำให้ตนเนี่ยนะทำให้ได้ทำตามศีลนี่ให้ได้สมาธินะ ทำตามศีลให้ได้หรือหัวข้อธรรมนั้น นะนั่นคือ บังคับตนหรือตั้งใจทำตนเนี่ยกระทำตามนั้นๆนั่นเองการมีสติควบคุม นะ ให้ทำให้ได้ตามกฎตามกติกาที่ตน ตั้งให้แก่ตนไว้นั่นแหละคือสมาธิ นะ คือพยายามเอา หัวข้อของศีลหัวข้อของธรรมเนี่ยมาทำให้ได้เข้าใจไหมมาทำให้ได้เขาเรียกว่าสมาธิ ทำให้ได้ที่เราตั้งใจไว้มันจึงจะเกิดสมาธิ อย่าไปเข้าใจว่าสมาธิคือนั่งหลับตาคุณนั่งหลับตาแล้วคุณไปปฏิบัติตรงไหนแล้วก็นั่งดับดิ่ง ดิ่งไม่สดับเลยนะ <laughs> ดับสดิ่งเลยไม่ใช่มานั่งหลับตาและปัญญาล่ะ ปัญญาก็คือ เมื่อทำได้แน่แท้ถูกต้องขึ้นมา ที่ใด มันก็จะยิ่งมีผลเกิดออกมาทีนั้น นะผล จากการปฏิบัติตั้งแต่ศีลสมาธิ ศีลหัวข้อธรรม สมาธิก็เอาหัวข้อธรรมนั้นมาขจัดกิเลสเรื่อยๆ นะ มันก็จะเกิดปัญญา นะเกิดปัญญา เกิดปัญญา เกิดผลนั่นเองอะ ปัญญามันไม่ใช่สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแต่มันเป็นภาวนามยปัญญาเคยได้ยินไหมปัญญามีระดับอย่างนี้ถูกไหม ปัญญาไม่ใช่แค่ฟังแค่คิดด้นเดาแต่มันเป็นปัญญาที่มันเกิดผลเกิดภาวะ สภาวะนั่นเองอะนะมันก็เกิดภาวะเกิดผล อย่างเงี้ยที่เขาเรียกปฏิเวทเนี่ย ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ครบไหม นะ เนี่ยครบหมดเลยนะเนี่ยที่จะมาพูดมาเนี่ยปริยัติก็คือเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องศีลต่างๆปฏิบัติก็คือเอาศีลมาฟอกกิเลสให้มันได้กิเลสมันลดกิเลสมันหมดไป จนทั้งเกิดสมาธิ นะเกิดปัญญาว่ามันหมดไปได้ยังไงนะมันก็เป็นปฏิเวท แต่ทุกวันนี้ปริยัติเขาบอก ปริยัติก็อาพาธปฏิบัติก็อาเพศ ปฏิเวทเลยอาภัพ <laughs> จริงไหม มันไม่มีอะไรเหลือแล้วทุกวันนี้เนาะ พูดไปก็เดี๋ยวไปว่าเขาอีกนะ นี่คือ ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ทีนี้อธิบายศีลสมาธิปัญญาแบบอัปสภาวะบ้างอันนี้แบบที่อาตมาคิดเอาเองนะไม่ได้คิดเอาเองก็ฟังพ่อท่านมาบ้างอะไรบ้างนี่แหละนะ มันเป็นยังไงนะทีนี้เดี๋ยวจะสมมุติว่า ศีล ให้เป็นอธิศีลนะ ก็คืออย่างสมมติว่า เราติดอบายมุขนะง่ายๆติดอบายมุขหรือยังติดเนื้อสัตว์อยู่นะ ยังติดเนื้อสัตว์ยังติดอบายมุขอยู่ เราก็ตั้งอธิศีลขึ้นตั้งศีลขึ้น ว่าเราจะ ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องแค่กายใจแล้วก็ไม่ไปโหยหา ทุกวันนี้อาตมากล้าอุตริเลยนะว่าอาตมาไม่มีโหยหาไม่มีจิตสักนิดหนึ่งเลยว่า อยากสูบบุหรี่สักมวนหนึ่งนะ อยากกินเหล้าสักกึ๊บหนึ่ง ไม่มีเลย ไม่มีเลยมานั่งกินให้ดูยังสังเวชเลยบอกโอ้คุณกินไปทำไมวะ กินไปแล้วก็อ้วกแตกอ้วกแตนโอ้ขอโทษเมื่อคืนอาตมายังฝันอยู่เลยโยม นะ ฝันว่าไงรู้ไหม เพื่อนมันมาเที่ยวที่บ้านนะ มันมาแล้วมันมาทำกลางทำเอาเหล้ามากินกัน มาให้เรามันก็จะชวนเรากินเราก็ไม่อยากกินเราก็เบื่อ แล้วก็ไปด่าบ่นเพื่อนนะบอกมึงกินทำไมวะ มันก็กินกันไม่ได้ฟังเราเลยกินเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็มาอ้วกไอ้นั่นโอ้โหอ้วกลากแตกลากแตนอะไรว่ากินแล้วมานั่งอ้วกมันสุขสนุกตรงไหนว่าอ้วกอาตมาก็เคยอ้วกใช่ไหม เมาไปแล้วมานั่งอ้วกโอ้เวียนหัวปวดหัวพระหืดพระอม มันสุขตรงไหน ทำไมมันโง่อย่างนี้เนาะ มันไปด่าเพื่อนในฝันอีกนะ <laughs> มึงกินทำไมเงินก็เสียยาสุขภาพก็เสียแล้วมาอ้วกให้กูมานั่งเช็ดอีกมานั่งกินบ้านกูให้กูมานั่งเช็ดนั่งร้านเหม็นชิบหายเลยไอ้มันบ่นอยู่ในฝันนะ มันรังเกียจปานนั้นเลยนะไม่ได้มีใจ สักแวบหนึ่งอย่างนี้เรียกว่าหมดไหมเนี่ย <laughs> อย่างนี้ว่าสะเด็ดน้ำไหม อาจมาว่ามันไม่มีแล้วนะบุหรี่ยิ่งโอ้ยิ่งได้กลิ่นง่ายเลยนะใครสูบอยู่ชั้นล่างมันดันเหม็นมาถึงชั้น4นะกลิ่นมันไวจนรู้สึกว่าเราโอ้โหมันไม่เอาเลยนะ อย่างเนื้อสัตว์เนี่ย แต่ใจมันยังมีบ้างนะ อย่างเวลาบิณฑบาตเดินผ่านร้านไก่ย่างโอ้แต่ก่อนนี้ชอบจังเลยนะ <laughs> อร่อยแต่เข้าจริงๆคิดไม่ได้นะ เคยหลงใส่บาตรติดมา จะลองดู โอ้ยยังไม่ทันเข้าปากแค่แตะได้กินนั่นเองนะวางเลยเหม็นคาว นะแล้วคนกินน้ำเนี่ยเวลาเอาน้ำไปดื่มเนี่ยนะแล้วเราไปดื่มน้ำแก้วนั้นนะ กินคาวมันติดแก้วเลย ไม่อยากกินเลยน้ำแก้วนั้นน่ะ นะแล้วจะให้ไปกินเนื้อสัตว์อย่าไปไหวอย่างง่ายเนาะ แต่มันมีสัญญาเก่าอ่ะสัญญาเก่า เคยชอบกินไข่ทอดอะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็มีสัญญาเก่าที่มันรู้สึกว่ากินแล้วมันก็ยังรู้ว่าอร่อยแต่ให้ไปกินมันก็ไม่กินหรอกนะมันก็ไม่เอาแสดงว่าจิตมันห่างมาเยอะแล้ว มันก็มีถ้าถามว่าอร่อยไหมสมัยก่อนมันก็ยังรู้ว่าอร่อยเป็นยังไงอะไรไง แต่ให้กินมันก็กินได้แต่มันก็ฝืนนะ แล้วก็มันต้องมาตรวจดูตัวเราเองอย่างเงี้ยนะ ว่าเรารู้สึกมันห่างมาหรือยังกับกิเลสพวกนั้นนะ เพราะนั้น ศีลก็คือกฎข้อใหม่ๆมันยังไม่ได้ห้ามง่ายๆหรอกเรายังติดเนื้อสัตว์อยู่ ยังติดอบายมุขคนเลิกบุหรี่ใหม่ๆอย่าไปใกล้มันเชียวนะ เดี๋ยวมันก็แอบไม่ได้หรอกนิดนึงก็ดีนะ เดี๋ยวก็ไปใหญ่เลย เหมือนใหม่ๆต้องเขาเรียกพรากไม้ที่ชุ่มด้วยยางออกจากน้ำ เมื่อเราจะไม้มาสีไฟเงี้ยไม้ก็ชุ่มด้วยน้ำมันอีกด้วยแล้วไปแช่ไว้ในน้ำนี่มันจะสีไฟติดยังไง นะ ต้องเอาไม้ที่ชุ่มด้วยยางพรากออกจากน้ำก่อน พรากออกจากน้ำแล้วมารีดยางออกจากไม้ให้มันไฟให้ไม้มันแห้งมันถึงจะมาสีไฟติด เปรียบเหมือนอย่างนั้นนะ งั้นตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่อย่าไปใกล้ นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น พอนานเข้าอะไรเข้ามันก็ เป็นปกติธรรมดาศีลจึงแปลว่าปกติ ไม่ใช่อยู่ๆศีลแปลว่าปกติมันปกติที่ไหนเล่าใหม่ๆคนมันไม่ติดบุหรี่เป็นปกติเหรอมันติดบุหรี่กินเหล้ากันเป็นปกติใช่ไหม คนที่มีศีลเป็นปกติคือเขาเลิกมานานแล้วเลิกจน ไม่กินก็เป็นปกติ นะอย่างนั้นถึงจะว่าศีลแปลว่าปกติได้คือคนเขาเลิกเขาขาดมาแล้ว ส่วนคุณยังติดอยู่ไม่ใช่ศีลเป็นปกติ ต้องเข้าใจคำว่าหมายคำว่าศีลแปลว่าปกติยังไงนะ ทีนี้พอเราตั้งศีลกำหนด นะเลิกกิเลสแต่ละตัวนะเอาอบายมุขก่อนพออบายมุขเสร็จสะเด็ดน้ำไม่ติดไม่เกี่ยวไม่อะไรไม่โหยหาไม่อะไรละ คุณจะรู้เลยว่าจิตมันตั้งมั่นละนะเป็นสมาธิละ ไม่วอกแวกเลย เห็นก็เฉยๆอย่างนี้เขาเรียกว่าสมาธิตั้งมั่น เข้าใจศีลสมาธิยัง สมาธิมันเกิดเพราะจิตใจมันไม่วอกแวกไม่อะไรมันตั้งมั่นใช่ไหม มันตั้งมั่นเพราะอะไรเพราะมันไม่มีกิเลสมาทำให้เรา นี่เอากิเลสหยาบๆนะเพราะกิเลสมันมีหลายระดับโยม มันมีวิติกกมกิเลส กิเลสหยาบๆคืออบายมุขเนี่ยกิเลสหยาบๆนะกิเลสกลางๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจกิเลสเป็นระดับนี้เราก็สับสนตายเลย กิเลสยังไงวะ ยังไงหยาบยังไงละเอียดมันไปปนกันหมดเลยไม่ใช่กิเลสต้องมีระดับ นะกิเลสหยาบๆคืออบายมุขนะ กิเลสละเอียดขึ้นมาก็เรื่องของกามคุณมันเลิกยากขึ้นใช่ไหม เพราะมันจะไปเลิกไงกามคุณมันยังกินอยู่ทุกวัน นะ ถ้าไม่ติดคุณก็ไม่กินไม่กินได้เหรอมันก็ต้องกินข้าวทุกวันใช่ไหม ขนาดเลิกมาแล้วยังไอ้โน่นก็ยังอร่อยไอ้นี่ก็ยังอร่อยเลย มันตัดรสยังไงใช่ไหมจะตัดรสตัดชาติยังไง ต้องพิจารณาเพราะบอกกิเลสอย่างกลางเนี่ยละเอียดนะยาก ปริยุทธานกิเลสเนี่ยพวกนิวรณ์ห้าไง คุณก็ต้องมาดู มันกิเลสนิวรณ์ยังไง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกามคุณห้า กามคุณห้านี่คุณอาจจะนั่นยากแต่ที่เห็นชัดๆคือในเรื่องของกามารมณ์ คนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวนี่ยังมีฮอร์โมนพวกนี้เยอะคุณจะรู้สึกเลยว่ากามราคะมันเกิดตอนไหนเกิดยังไงอารมณ์มันเกิดตอนไหน คุณจะเห็นชัด เห็นแล้วมันลดได้ยังไงคุณมีวิธีการไหม ถ้าทำให้มันลดได้มันหายได้อาจจะต้องใช้เวลาถ้ามันขึ้นอยู่ว่าเรามีกิเลสอันไหนมากแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนบางคนกิเลสตัวนี้แรงบางคนตัวนี้แรงแต่ไอ้คนนี้มันน้อย กับกิเลสตัวเนี้ยกิเลสตัวเดียวกันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าใครฝึกวาสนาบารมีมาไม่เหมือนกัน นะเพราะนั้นแล้วแต่ แล้วเสร็จแล้วมันก็ ภาคเพียรเอาถ้าคุณหนักคุณก็ต้องไปภาคเพียรหนักหน่อย นะพอมันเบามันลดลำละอะไรไปได้มันจะรู้ตัววันห่างไปแล้ว คุณไม่รู้หรือไงว่าคุณลด มันห่าง มันเบา มันต้องรู้ปฏิบัติธรรมมันก็ต้องรู้จิตตัวเองอะใช่ไหม เราเริ่มรู้แล้วว่ามันเบามันห่างมันห่างมายังไงมันรู้สึกมันก็เฉยๆกินก็ได้ไม่กินก็ได้อย่างก๋วยเตี๋ยวมาเงี้ย นะลองดูจิตตัวเองสิ ถ้าเราติดอยู่ ดูตามธรรมชาตินะไม่ใช่ไป ไอ้นั่นมันมากนะก็ตอนนี้คุณ ทำท่าเป็นไม่อยากกินคุณก็ดูมันก็เหมือนก็ไม่มีกิเลสนะแต่ใจมันก็มีกิเลสต้องดูตามธรรมชาติของมันที่มันเกิดเวลามันมีมาอยู่ๆมันโผล่มาวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเว้ย ลองไม่กินดูสิ กิเลสมันก็จะบอกเอาสักหน่อยนะมันมาแล้วนะเสียดายมันจะไม่ให้ใครกินล่ะ มันก็จะมีเหตุผลเอาจนได้ใช่ไหมถ้าดูกิเลสตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เล่นกับจิตไปเรื่อยๆตมาทดลองอยู่เรื่อยนะไหนมาก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บตมาก็ให้ลูกน้องให้คนอื่นกินไปดูซิมันจะเป็นไงมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร ก็แน่สิกว่าคุณตั้งไว้อย่างนั้นก็ไม่กินก็ได้ใช่ไหม อะไรเงี้ยมันลูกล่อลูกชนเยอะนะบอกยากนะไอ้ต่างๆ มันต้องให้แน่ๆเลยว่าไม่กินก็ จนบ่อยๆเข้านะเข้ากินก็ได้ไม่กินก็ได้มันก็เป็นปกติธรรมดาเดี๋ยวนี้เรารู้สึกมันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่มันก็ยังมีบ้างก็รู้ว่ามันดีกว่าไม่มีนะ กินก็บางทีมันก็อร่อยอยู่นะยังชอบอยู่บ้างมันอ่านออกอะกิเลสมันรู้นะที่บอก ระดับปริยุทธานกิเลสเนี่ยยาก นะ ปริยุทธานกิเลสคือกิเลสนิวรณ์นั่นเอง กิเลสนิวรณ์คือกิเลสชั้นกลางยากถ้าคุณหมดนิวรณ์นะไม่ใช่พระอริยะธรรมดานะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ขั้นอนาคาขั้นอรหันต์เดียวนะ ถ้าไปเล่นไปเพราะนั้นกว่าจะหมดนิวรณ์ให้ไม่รู้ชาตินี้จะหมดแค่ไหน เบาบางแค่ไหนอย่างน้อยก็สกทาคามีนะภาคเพียรลดน้อยลงไปอะไรก็เอานะ ถ้าหมดได้เป็นเรื่องๆไปเข้าขั้นอนาคาแล้วนะ คุณเริ่มอ่านจิตตัวเองเป็นแล้วนะ อ่านจิตตัวเองได้พอคุณอ่านจิตตัวเองกับการกับกิเลสได้นะคุณต่อไปคุณจะอ่านจิตในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก วันนี้จิตใจหดหู่จิตใจห่อเหี่ยวนะจิตใจมีกังวลจิตใจฟุ้งซ่าน คุณจะรู้เลยจิตมันจะละเอียดขึ้นนะจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแล้วทุกข์คุณจะน้อยลง ทุกข์คุณจะน้อยลงเพราะทุกข์มันเกิดจากกิเลสไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณจะอ่านกิเลสตัวเองออกไหม ถ้าคุณอ่านจิตเป็นนะว่าอ่านจิตออกบอกจิตได้ใช้จิตเป็น นั่นแหละ เข้าขั้น ลึกและเข้าขั้นสูงแล้วนะ ถ้าเป็นอริยบุคคลที่สูงขึ้น มันขึ้นอยู่ว่าเราจิตเราแววไวแค่ไหนจิตเราละเอียดได้แค่ไหน มันจะละเอียดมันจะแววไวก็ขึ้นอยู่กับว่า เราก็ฝึกกับการล้างกิเลสมานี่แหละกิเลสหยาบๆมา ตั้งแต่นิวรณ์ห้า นะ ตั้งแต่อบายมุขอาตมาว่าอาตมาคงไม่มานั่งพูดอบายมุขกับพวกเราแล้วมั้งนะ น่าเห็นอย่างเงี้ยถ้ามาถึง4 ครั้ง 5 ครั้งแล้วเนี่ยคงไหนใครยังติดบุหรี่อยู่บ้างเนี่ย มีเหรอ เหรอ ว้า ต้องมารับโละใหม่แล้วเนี่ยต้องมาตั้งหลักใหม่แล้วนะ เอาให้มันได้ก่อนให้มันได้เป็นตัวๆแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหไม่อยากอย่างนี้ถึงจะไปทำสวนอยู่นะ <laughs> ยังทิ้งไม่ได้ยังไม่เห็นว่าธรรมะมันมีค่าเหนือกว่าสิ่งที่เรา ยังไปหลงไปติดอะไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นต้องเอาให้ได้ไม่งั้นไม่มีทางก้าวแล้วยิ่งโลกทุกวันนี้มันยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะ จะมัวทำเล่นไปเหมือนอย่างที่อาตมาบอกนะโอกาสจะมาเจอพระอริยะเจอพระโพธิสัตว์นี่ยาก แล้วคุณจะคิดว่าเกิดมาแล้วเนี่ยแล้วจะไม่ได้มาเกิดภพอีกนะ มันจะมีแต่ต่ำถ้าคุณไปเกิดกับปุถุชนคนธรรมดา เดี๋ยวมันก็พากันดึงลงไปอีกขนาดเกิดมาเข้ากระแสแล้วบางทีมันยังลงเลยถ้าคุณมันยังไม่กระแสที่ยังไม่แข็ง แรงพอยังไม่อะไรพอล่วงง่าย
ท่านแล้วทำไงให้เขาอดใจเพราะเขาเหลืออีกอย่างเดียวเองอะ
ก็ต้องฝึก
อันอื่นเขาได้หมดอะ
ไม่มีอื่นนะคุณก็ต้องเพียรพยายาม เลิกให้เด็ด ให้มัน ขาดได้โดยไม่ต้องเด็ด นะ <laughs> เด็ดขาดนี่มันยังไม่พอทำไมนะ
ก็พ่อแม่เขาอายุให้บวชต่อ หลวงพี่อุปชาอะไรเขาก็ให้บวชต่อ ผมรู้สึกมันโล่งนะ ตอนบวชเมื่อ20 กว่าปีแล้วเนี่ย
เหรอเขาเคยบวชมาก่อนแล้วด้วย
โอ้โหเพราะเหล้ายาผู้หญิงตีรันฟันแทงผมผ่านมาหมด
อ๋อ เหรอ แล้วไปบวชแล้วเป็นไง
โล่งไม่เคยเป็นงี้มาก่อนในชีวิต
เหรอแล้วสึกออก
สึกมาเพราะใบจาก
มาทำไม
ก็ไปเทศคนเขาชวนผมบอกผมจะเป็นพระเทศได้ต้องเรียนเขาบังคับให้เรียน
อ๋อ แล้วไง
ก็ติดตอนนั้นอะเหล้าก็เลิกอีตอนนั้นน่ะ
ติด ตอนที่
ก็ตอนบวชเข้าพรรษามันกินเหล้าไม่ได้แต่บุหรี่มันยังดูดได้อยู่
เหรอ สึกมาเพราะมันอยากกินอยากสูบบุหรี่อยู่
ไม่ผมมีโรคอยู่อย่างผมตัดเรื่องความเครียดไม่ได้
แล้วบวชมันเครียด
มันจะมีความเครียดในสมองเยอะ
เหรอ
ทุกอย่าง
บวชเครียดเหรอ
ไม่หลังจากบวชหลังจากสึก
หลังจากเอาแล้วสึกออกมาทำไมก็รู้
ไม่ว่าการงานไม่ว่าครอบครัวไม่ว่า
ก็นั่นสิก็บวชดีโล่งดีแล้วสึกมาทำไม
ก็เพราะบุหรี่
มันยังอยากบุหรี่
ใจเราบอกเราไม่เหมาะสม
อ๋อ
เพราะเขาให้เรียนต่อเราต้องไปเทศกับญาติโยมแล้วคุณยังสูบใบจากอยู่
สูบบุหรี่ อ๋อมันติดอยู่ตัวเนี้ยเนาะ
มันนานแล้วล่ะแล้วกินเจผมก็กินมาแล้ว ผมก็เผาชื่อเผานามสกุลขึ้นไปแล้ว ผมบอกถ้าให้ผมเลิกได้ผมจะกินเจตลอดชีวิต นะหลังนครปฐม
เหรอ พยายามไม่มีอื่นนะมันแต่มาว่ามันต้องพยายามตรงที่ว่าต้องให้เห็นโทษภัยมันชัดๆโยม
เห็นแล้วครับเห็นมา20กว่าปีแล้ว
เห็นแล้วนะ <laughs> ยังเอาไม่ลงเนาะ ติด มวลเล็กๆเนี่ยนะมันก็ไม่น่าจะติดอะไรมันมากเนาะ มันเคยชิน
ผมบอกว่าผมไม่รักตัวเอง
รักหนึ่ง อ่ะไม่มีอะไรเหนือไปกว่าความพยายาม บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ขอให้เชื่อคำนี้เถอะโยม มันไม่ต้องโดนจิตโดนใจมันจะไปมัวโดนจิตโดนใจไม่เสร็จหรอกโยมต้องเอาจริงกับมัน ต้องเอาจริง นะไม่มีอะไรอื่นถ้ามันไม่ใช่อยู่พัวได้ไม่ใช่โยมกิเลสมันไม่ใช่อยู่ฟังอะไรแล้ว มีแรงโดนใจว่าดานให้มันหลุดพัวไม่ใช่ มันต้องเพียรไปทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปเรื่อยๆมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ารู้ว่าบารมีเรายังไม่ได้จะไปหักดิบ หักเดิบมันก็ได้ระยะหนึ่ง นะไม่ใช่กดข่มกิเลสไม่ใช่กดข่มแล้วหาย ความติดของแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณอาจจะง่ายสำหรับเหล้าแต่มายากสำหรับบุหรี่
เนี่ยครับเนี่ย
แต่ละคนอย่างคนเนี้ย บุหรี่เขาง่าย แต่เขายังมายากเรื่อง เหล้าเรื่องเนื้อสัตว์ ใช่ไหม กิเลสแต่ละคนติดไม่เหมือนกันเนี่ย
คือผมเชื่อว่าคนที่บวชเนี่ยบุญเก่าเยอะ
ด้วยมันเขาก็ต้องสะสมเข้ามาแหละบุญเก่าไม่ใช่อยู่ๆมาบีได้ที่ไหนหรอก ถูกไหม
เป็นฆราวาสนี่มันทุกข์
ก็ทุกข์ก็อย่างอยู่ทำไมเรา <laughs> จะมาบ่นทำไมเราเป็นฆราวาสทุกข์ รู้ว่า ไม่มาบวชได้มันมีโปร่งกว่าก็เคยบวชมาแล้วด้วยใช่ไหม ไม่ต้องมาบ่นละ <laughs> ปฏิบัติให้มันได้แล้วมันจะรู้สึกเลยว่าโอ้เราโง่อยู่ตรงนั้นอันไหนที่คุณเลิกได้นะคุณจะรู้สึกเลยโอ้ย โง่อยู่ได้เนาะ
ทุกวันนี้ก็รู้ครับบอก
โง่อยู่ได้ติดมันอยู่ได้เผาตัวเองอยู่ทำไม นะ เหมือนกันแต่มาแต่ก่อนติดอะไรก็ยัง ใครมาดูถูกไม่ได้ด้วยนะ ติดอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวพัดชกปากเลยมาพูดอะไรมากนะคนที่มันถือสานะ แต่พอเลิกได้แล้วบอกโอ้โห โง่อยู่ได้เนาะ ต้องคิดอย่างนี้ให้เห็นว่าเราโง่อยู่ได้ คิดนานๆเข้าบ่อยๆเข้าให้มันรู้จักอายตัวเองต้องมีหิริ มีหิริมีโอตตัปปะ มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บได้หรอกกิเลสแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนเลิกยากบางเรื่อง ง่ายเป็นบางเรื่องของแต่ละคนโยมมาติดเรื่องนี้เรื่องมันเล็กๆเนี่ย ก็ต้องใช้ความเพียรเพิ่ม มันไม่มีอื่นใดดีไปกว่าความเพียร เพียรคือลดลงละเลิก คุณก็ดีอะไรหลายๆอย่างแล้วโอ้โหอุตส่าห์มาฟังธรรมต้องหลายหนหลายครั้งใช่ไหม เอาให้มันได้นะอย่าให้เสียชาติเกิดจริงๆนะแต่มาว่า เกิดเป็นลูกผู้ชายแข็งแรงด้วย มาแพ้ไอ้มวลตัวเล็กใบ
แล้ว 20 ปีมานี่การเมืองมันเครียดตลอดเลย
ไปเครียดกับมันทำไม ถึงคุณเครียดคงไปช่วยอะไรเขาได้ทำอะไรได้ใช่ไหม เครียดไปก็เท่านั้นแหละอย่าไปบ้ากับมันมากนักเลยการเมืองเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวก็มันร้ายเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะ ถ้ารู้ว่าเราเครียดแล้วห่างๆมันหน่อยอย่าไปวุ่นกับมันมาก เสียอารมณ์เสียความรู้สึกเปล่าๆรู้แล้วก็วาง <laughs> ถ้าอยากรู้รู้ต้องวางเป็นถ้ารู้แล้ววางไม่เป็นมันหนักโยมหนักสมองเครียด ก็เครียดเรื่องการเมืองคอการเมือง อาตมาก็รู้การเมืองอาตมาก็อ่านแต่อาตมาวางเป็นโยม คืนเครียดมากๆเดี๋ยวบ้าเครียดมากๆมันก็คลั่ง
3-4 วันยังดูเรื่องสังฆราชอยู่เลย <laughs> กบยิ่งลักษณ์หมดเลย
<laughs> เอานะใจเย็นๆ
โตกับพ่อเขาสองคนที่บ้าน
<laughs> เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ไม่จบไม่เอาหรอก <laughs> คุยเรื่องนี้ไม่จบไปเป็นเรื่องของโลกมันเป็นอย่างนั้นแหละยุคการ มันจะหนักขึ้นนะเพราะคนมันมีกิเลสโยม ถ้าโยมไม่ปฏิบัติอย่างนี้นะคุณก็ต้องมาเกิดกับไอ้คนพวกนี้แหละ ทำเป็นเบื่อแต่คุณก็ต้องมาเกิดอยู่กับมันมันยิ่งน่าเบื่อไหม
จะได้เกิดเปล่าก็ไม่รู้
เขาต้องมาเกิดเพราะเราไม่ทำตัวให้พ้นขึ้นมา ให้ห่างจาก โลกียะขึ้นมา อาตมารู้แล้วว่าโอ้โหอาตมาไม่เอาเกิดไกลพวกนี้เนี่ย ลำบากลำบน
มีโอกาสที่จะตกไปเป็นพวกเดียวกันไหมครับ
เขาบอกยิ่งอะไรนะ ยิ่งเกลียดยิ่งใกล้
ครับน่าจะทำ
<laughs> ยิ่งเกลียดยิ่งใกล้
เกิดโอกาสตกไปเป็นพวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน ยิ่งไป เครียดไปพยาบาท มันจะยิ่งมีเวรมีกรรมต่อกันนะ ใช่ไหม
บางทีก็พยาบาทบางทีก็สงสารเขานะ
พยาบาทสงสารแล้วก็แล้วแต่ถ้าจิตมันจะไม่นะ
ที่อย่าง พ่อท่านเขาว่าบางทีก็น่าสงสารพวกเขานะนักการเมืองเนี่ย
ใช่ใช่ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละก็ไม่ต้องไปแล้วก็กลางๆก็รู้แต่สักแต่ว่ารู้ มันก็เป็นอย่างนี้มันก็กรรมเวรของเขา คุณทำกรรมใดคุณก็ได้ว่าอยากเรามันไปมีความเครียดตรงที่ว่ามันไม่ชอบไง มึงทำไมเป็นอย่างนั้นมึงทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมมึงโกงนักหนาวะเนี่ยคนก็จนอยู่ใช่ไหมประเทศชาติก็ย่ำแย่โอ้โหโกงเป็นแสนแสนล้านอะไรอย่างเงี้ยมันรู้มากมันยิ่งยากนาน <laughs> ทุกข์ ใช่ไหมเพราะห่างๆดูพอเหมาะพอควรถ้าเรารู้ว่าใจเรายังวางไม่ได้ยังเครียดอยู่ก็ไม่ต้องไปหมกมุ่นกับมันมาก มันขาดทุน ขาดทุนตรงมันเครียดมันทุกข์ไง
แต่พ่อผมก็ปล่อยวาง
ใช่เครียดแล้วทุกข์ไหมล่ะ
แต่เขาบ่นน่าดูเลยเขาบอกอ๋อสัตว์โลกมันเป็นอย่างนี้แหละ
เราต้องเข้าใจธรรมะอาตมาทำไมอาตมาจะไม่รู้การเมืองอาตมาก็อ่านก็ดูข่าวเยอะแยะ นะ แต่พูดไปก็เท่านั้นแหละมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราก็เข้านี้เอง นะก็ดูเข้าไปพอศึกษาพอเป็นความรู้อย่างน้อยเราก็ไม่ไปชั่วกับมันเราคิดว่ามันชั่วมันชั่วนะ ถ้าเราไปมีโอกาสอย่างนั้นบ้างคิดหรือว่าเราจะไม่ชั่วอย่างมัน มันไม่แน่นะคนเรามีกิเลสนะเพราะนั้นอะไรๆก็ไอ้คนที่ว่าด่าเขาเนี่ยถ้าตัวไปมีโอกาสไปเป็นใหญ่เป็นโต มันจะเอาอย่างเขาไหมอ่ะนะก็ต้องมาคิดตรวจดูมันไม่แน่ไม่นอนตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลสนะ อันนี้ก็พูดให้ฟังนะ ว่ากันไปเชิญฉากปาลบกันคุยกันบ้างอะไรกันบ้างนะ อันนี้ มีคำ พูดที่ดีนะหลักสำคัญของการศึกษาของพุทธเนี่ย นะ ก็บอกว่า ต้องเป็นผู้มีศีลไม่หย่อนยาน นะการมีศีลไม่หย่อนยานคืออธิศีลนะ ต้องมีศีลจนเป็นฌาน มีศีลจนเป็นฌานยังไง มีศีลจนเป็นฌานนี่เขาเรียกอธิจิตละจิตเจริญขึ้นละ นะ มีศีลจนเป็นฌานคือมีศีลแล้วสามารถฌานแปลว่าเผาไง นะ ในกิเลส ตัวบุหรี่เนี่ยนะเผามันเลยไม่ใช่บุหรี่มาเผาเรา นะ ฌานเพ่งจนบุหรี่นี่สลายละลายไม่อยากดูดมันเลยอย่างนี้เขาเรียกจิตเป็นฌาน อันนี้ไม่ใช่จิตเป็นฌานมันเผาเราอยู่ นะเผาจนปากไหม้ปอดไหม้ระวังนะ ต้องมีจิตจนเกิดญาณญาณกับฌานต่างกันไหม ฌานแปลว่าเพ่งเผาญาณแปลว่ารู้นะญาณ ศีลนี่มันต้องเป็นระดับไงศีลจนเกิดฌาน อาตมาจะอธิบายให้เห็นถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานั่นเอง นะถ้าศีลไม่หย่อนยานศีลไม่หย่อนยานเขาเรียกอธิศีล นะ ถ้าศีลเป็นฌานคือเผาเพ่งเผาเนี่ยอันนี้มันเกิดอธิจิตแล้ว นะแต่ถ้า มีศีลจนเกิดญาณเกิดปัญญาก็เป็นปัญญาอธิปัญญา มันรับกันไหม นะ อธิจิตอธิปัญญาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานะไม่หย่อนยาน นะยานไม่หย่อนยานนะยานตรงเตงนะไม่ใช่ยานแบบปัญญานะ ไม่หย่อนยานแล้วเกิดฌานเกิดเพ่งเผาก็เป็นอธิจิต ถ้าเป็นอธิปัญญาคือเกิดญาณ เกิดฌานนี่คือเพ่งเผาเป็นอธิจิตเป็นสมาธินั่นเอง จนกระทั่งเป็นผู้ทนได้ต่อการรุกรานนะ ทนได้นะผู้ทนได้ต่อการรุกรานคือกิเลสไม่มาลุกรานละ นะเห็นบุหรี่ก็เฉยๆนี่มันปล่อยให้บุหรี่มาลุกราน เข้าปากเราอยู่เรื่อยเลยนะมันยังไม่เป็นอธิวิมุตตินะ มันยังไม่หลุดไม่พ้นได้ง่ายๆนะ มันยังต่อสู้อยู่ถ้าต่อสู้นี่ยังต่อสู้อยู่นะยังเป็นฌานหนึ่งยังวิตกวิจารอยู่ แต่ถ้าเหนือขึ้นมา หลุดพ้นได้พ้นมันได้ปุ๊บมันจะมีเขาเรียกอธิพุทธคือจะเป็นผู้ที่เบิกบาน นะ เบิกบานมันเหนือแล้วนี่โอ้ยสบายแล้วอยู่ก็อยู่ไปเองต่างใครต่างอยู่อยู่ใครอยู่มันไม่มาเกาะเกี่ยวไม่มา ติดเราอีกเราก็ไม่ติดมันมันก็ไม่ติดเรานะ อย่างนี้จะเป็นอธิพุทธจะมีความรู้สึกเบิกบาน ที่บอกกิเลสเบาเนี่ยนะคนจะจิตใจจะเบิกบาน อาตมาสู้กับกิเลสมานานใจมันยังไม่หมดไม่อะไรมันก็ยังหดหู่ใจมันก็ไม่เคยเบิกบานนะ มาหลังๆนี่รู้สึกตัวเองรู้สึกมันแช่มชื่นไงบอกไม่ถูกนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มันรู้สึกมันสบายๆมันปลอดโปร่งมันโล่งมันเบา นะหลายปีดีดักแล้วบวชมา 30-40 ปี 20-30 ปีนี่มันไปหมกมุ่นกับอย่างอื่นไม่ค่อยได้ดู